กรณีศึกษาทำไม Elon Musk ถึงไล่พนักงานคู่ใจที่ทำงานร่วมกันมากว่า สิบสอง ปีออกจากบริษัท Tesla ขึ้นชื่อว่าเป็นบริษัทที่เติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ และแน่นอนค่ะว่าในทุกๆองค์กรที่เติบโตอย่างรวดเร็วแบบนี้ ก็ต้องมีบุคลากรคนสำคัญที่คอยขับเคลื่อนอยู่เคียงข้างผู้บริหาร และไม่ว่าองค์กรไหนๆก็คงอยากจะเก็บพนักงานที่มีความสามารถ หรือร่วมลงแรงมาด้วยกันเป็นเวลาหลายปี มาช่วยกันปลุกปั้นให้บริษัทนั้นเติบโตต่อไป แต่ถ้าใครนะคะได้เคยอ่านหนังสือสรุปชีวประวัติของ Elon Musk ที่ชื่อว่า Elon Musk Tesla SpaceX and the Quest for a Fantastic Future เขาเคยกล่าวไว้ค่ะว่าเขานั้นเคยไล่พนักงานคู่ใจที่ทำงานร่วมกันมากว่า สิบสอง ปีออกจากบริษัท แล้วเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไร ทำไม Elon Musk ถึงตัดสินใจแบบนั้น ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ตตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่เว็บไซต์ เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม ในปี สองพันสิบสี่ Mary Beth Brown หรือ Brown ผู้ช่วยของ Elon Musk นั้นได้ตัดสินใจขอ Elon Musk ขึ้นเงินเดือนค่ะ เนื่องจากเธอเชื่อว่าความทุ่มเทของเธอนั้นไม่น้อยหน้าบุคคลสำคัญอื่นๆในองค์กร และเธอเองก็ได้ทุ่มเทในการทำงานอย่างมาก เป็นเวลากว่า สิบสอง ปี ซึ่งที่ผ่านมานะคะความสัมพันธ์ของ Elon Musk กับบราวน์นั้นก็เรียกได้ว่าเธอเป็นเหมือนผู้ที่คอยจัดการให้ทุกอย่าง และทำให้ Elon Musk เองสามารถจัดการชีวิตของเขาได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ยกตัวอย่างให้เห็นความทุ่มเทของเธอก็คือ ไม่ว่ามัสก์นั้นจะทำงานหนักหรือนานแค่ไหน บราวน์ก็จะอยู่จนกว่าเขาจะทำงานเสร็จ ไม่ว่ามันจะต้องใช้เวลากว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวันก็ตามนอกจากนี้นะคะบราวน์นั้นยังเป็นคนที่คอยจัดการเรื่องของอาหารการกินรวมไปถึงตารางเวลาต่างๆ ที่ทำให้ Elon Musk นั้นสามารถแบ่งเวลามาอยู่กับลูกๆของเขาได้นะคะ มากไปกว่านั้นค่ะบราวน์เองนะคะยังมีส่วนสำคัญในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้ SpaceX ซึ่งก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะคะที่ Elon Musk นั้นทุ่มเทไม่แพ้กับ Tesla เลย ด้วยความที่บราวน์นั้นคิดว่าจากทุกสิ่งที่เธอทุ่มเทให้กับงานทำให้เธอนั้นสมควรที่จะได้รับการขึ้นเงินเดือน แต่หลังจากที่เธอได้เสนอเรื่องนี้ไปสิ่งที่มัสก์ตอบกลับมาก็คือ ผมคิดว่าคุณมีค่าต่อองค์กรของเรามาก บางทีเงินที่คุณเรียกมันอาจจะเหมาะสมแล้วก็ได้ ทำไมคุณไม่ลองพักร้อนสักสองอาทิตย์ล่ะ แล้วในระหว่างนั้นผมจะลองประเมินดูว่ามันจริงอย่างที่ผมคิดไหม ซึ่งจากหนังสือนะคะ สาเหตุที่ Elon Musk นั้นตัดสินใจทำเช่นนั้น ก็เพราะว่าเขาต้องการดูค่ะว่าหน้าที่หรือสิ่งที่บราวน์ทำนั้นมันสำคัญกับเขาแค่ไหน และเขาสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้เองหรือเปล่าหลังจากเวลาผ่านไป สอง อาทิตย์นะคะ บราวน์กลับมาทำงานตามที่ได้ตกลงกัน และบราวน์ก็ต้องแปลกใจค่ะ เมื่อพบว่า Elon Musk นั้นบอกกับเธอว่าเขาไม่ต้องการเธออีกแล้ว เพราะเขามาค้นพบแล้วว่าหน้าที่ของเธอนั้นไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับเขา และเขาก็มองว่าเขาสามารถทำทุกอย่างเองได้ ซึ่งหลังจากที่หนังสือเรื่องนี้ถูกตีพิมพ์ออกไปในปี สองพันสิบเจ็ด มาร์คก็ได้ตัดสินใจออกมาพูดแล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าการที่เขาตัดสินใจแบบนั้นเป็นเพราะว่าในขณะที่องค์กรของเขากำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เขาต้องการผู้เชี่ยวชาญหรือ specialist หลายๆคน มากกว่าคนที่ทำได้หลายๆอย่างอย่าง generalist เพียงแค่คนเดียว และในความเป็นจริงแล้ว เขาก็มีการนำเสนองานตำแหน่งอื่นๆ พร้อมอัตราค่าจ้างที่เท่ากันให้กับบราวน์แล้วด้วย แต่เธอก็ปฏิเสธไป แต่เมื่อบราวน์ตัดสินใจปฏิเสธโอกาสเหล่านั้นนะคะ Elon Musk เลยตัดสินใจมอบเงินเดือนย้อนหลัง หนึ่ง ปีพร้อมกับหุ้นบริษัท เพื่อเป็นการชดเชยให้กับบราวน์แล้วก็เป็นการขอบคุณที่เขานั้นร่วมทำงานกับ Elon Musk มาตลอด สิบสอง ปีนั่นเอง สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต ตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่เว็บไซต์ เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย